ค่ะ ก็อย่างที่ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มี่ไม่อยากถ้าเกิดพูดอะไรเดี๋ยวมันจะสร้างประเด็นมากขึ้นอีกอะค่ะ ก็อย่างที่ชี้แจงไปมี่ก็ รายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ในนั้นหมดแล้วอะค่ะมี่ขอไม่พูดเอ่ย
สำหรับตัวเรา
ต่อไป
กระเทือนจิตใจเราขนาดไหน
ก็กระทบกระเทือนค่ะกระทบกระเทือนเราแล้วก็เพื่อนเราแล้วก็คนรอบข้างเราอะค่ะก็คือทั้งหมดมี่ต้องขอโทษจริงๆค่ะเพราะมันเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของตัวมี่เองจริงๆแล้วก็ไม่ได้ คืออาจจะไม่ได้คิดลึกพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดแค่สนุกมี่เป็นคนแบบ เป็นคนสนุกสนานนะคะมี่ก็เลยแค่จะสนุกกับเพื่อนๆแค่นั้นเองค่ะ
เราแอบงงไหมครับที่ชาวเน็ต
คือจริงๆตอนแรกคือมี่ก็ ตกใจอะค่ะเพราะว่านั้นคือมี่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ คือมี่ก็งงมากอะค่ะมี่ไม่ได้คิดไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นประเด็นด้วยค่ะอาจจะเพราะเหตุผลนั้นด้วยมี่ก็เลยไม่ได้คิดน้อยไปอะค่ะ
พอพี่ซีตั้งโต๊ะแถลงข่าวเราได้มีการพูดคุยกันไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุยค่ะคุยตลอดเวลาค่ะคือก็เป็นเพื่อนรักกันนะมี่ก็ คือมี่ก็รู้สึกแบบไม่ดีกับเพื่อนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่คนต้องมาว่าเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือ เป็นเพื่อนรักมี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราแต่ด้วยความที่เรารักกันมากเราก็เลยต้อง คือร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันน่ะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแล้วอะค่ะก็เลยก็ ขอบคุณเพื่อนด้วยที่รักกัน
กับแฮช
ตอนนี้เรื่องมันบานปลายใหญ่โตเกินไปไหมคะในความรู้สึกเรา
ในความรู้สึกนี่คือมี่ตกใจมากมี่ไม่ได้มี่งงมากเลยอะค่ะมี่ไม่เคยเจอเรื่องราวขนาดนี้มาก่อนแล้วก็คือมี่ก็ตอนแรกมี่ก็ไม่ได้คิด ว่าแบบมันจะกระทบความรู้สึกของทุกคนมากขนาดนี้อะค่ะมี่ต้องอันนี้เป็นเรื่องที่ตัวเองเสียใจแล้วก็ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวจริงๆค่ะ
เครียดไหมครับตอนนั้นน่ะที่แบบว่าเรื่องมันเกิดขึ้น
คือมี่ทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะมี่ไม่เคย เป็นเรื่องช็อกสำหรับมี่อะ
ตอนนี้บัตรยังอยู่ไหมคะ
ที่แบบว่าเขาล้อเรานอยไหมพี่มี่
คือมี่ว่าแบบถ้าเกิด ก็นอยระดับหนึ่งแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วอะมี่รู้สึกว่าถ้ามี่อ่านแล้วก็เอาทุกอันมาใส่ใจอะมันจะทำให้ตัวมี่เองไม่สบายใจแล้วคนรอบข้างที่เขาเห็นเราแล้วเขารักเราแล้วเขาไม่อยากให้เราเป็นสภาพแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะมี่ก็เลยต้องขออนุญาตนิดนึงว่าแบบไม่ได้อ่านทุกอันนะคะ
อ่ะพี่ไหมครับ
ตอนนี้บัตรยังอยู่ไหมคะพี่มี่
คืออย่างที่ชี้แจงไปอะค่ะมันไม่ได้เป็นของมี่คนเดียวค่ะมันทุกคนมาถามหากับมี่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ของมี่ค่ะมันของเพื่อนทุกคนนะคะ
แต่พี่ซีเขาขายแล้วส่วนตัวเราอะครับจะ
วันจริงอยาก
ของพี่ซีขายไปแล้วอะไร
ขายไหมอะไรบัตรที่
พี่ซีทำไมนะคะ
พี่สิขาย
ขาย
พี่ซีขาย
บัตร
บัตรเออ
บัตรแล้วว่าจะไม่
อ
พี่ซีจะไปดู
ไปดู
๋อ
ด้วยแล้วส่วนตัวเราจะไป
คงไม่ได้ไปดูแล้วล่ะ
ไม่อยากไปดูแล้วเหรอคะพี่
เราไม่
<laughs> อยากค่ะแต่ว่ากลัว
เพลงนี้เสียดายไหมพี่มี่พอก็แบบซื้อ
เสียดายค่ะรู้สึก ความผิดของมี่เองอะมี่ก็รู้สึก เสียดายแล้วก็เสียใจแทนเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆก็เลยอดดูด้วยเลยค่ะก็
พี่มี่ที่ไม่ไปนี่เพราะว่าเป็นเพราะว่าเรากลัวแบบไปเจอคนที่เขาว่าเราแบบ
พูดตรงๆก็น่าจะอะค่ะมี่ก็ไม่อยากสร้างให้คนไม่ชอบมี่มากไปกว่านี้แล้วอะค่ะแล้วก็เพื่อแสดงว่ามี่เสียใจจริงๆมี่ขอ
แอบเสียดายไหมครับเพราะว่านานๆที
ไม่ไป เสียดายค่ะเพราะมี่ชอบมากเลยอะชอบแบบ
เขามาทีนึง
ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อยู่อังกฤษเลยอะคือแบบแล้วเป็นโอกาสครั้งแรกที่มี่ได้มีโอกาสได้ไปดูจริงๆเพราะมันแบบ แต่ก็ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะค่ะแล้วมี่ก็ต้องยอมรับกับ คืออย่างที่บอกระดับเขาแบบคือใครถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูก็คงอยากไปดูอะค่ะ
บินไปดูที่อื่นไหมคะพี่มี่
ก็มีคุยกันบ้างเหมือนกันค่ะแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะตอนนี้ทุกคนก็คงยังตัวมี่เองนี่ก็ ที่ผ่านมามี่ก็ค่อนข้างจะเงียบๆนิดนึงอะค่ะมี่ก็เลยแบบยังไม่ได้ตั้งสติอะไรมากมายอะค่ะแต่ก็ แอบเศร้านิดนึงอะ
อ่ะพี่มี่ครับสำหรับเรื่องนี้มันเป็นบทเรียนราคาแพงกับเราให้
แพงสุดๆเลยอะแพงที่สุดเลยอะเพราะว่าประเด็นคืออย่างที่บอกคือมี งานนี้มีเสียตังค์ด้วยอะคือเสียตังค์แล้วก็อดดูด้วยอะก็เป็นบท ราคาแพงมากสำหรับตัวมี่เองค่ะคุณพ่อคุณแม่แบบ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่ได้เข้าข้างแต่ก็บอกว่าต่อไปนี้เราเวลาเราทำอะไรเราโตแล้วเราต้องคิดเยอะกว่านี้นิดนึงอะเพราะมี ทุกคนพี่ๆทุกคนก็รู้มี่เป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮา บ้าๆบอๆของมี่อะไรเงี้ยค่ะมี่จะไม่ได้คิดอะไรเงี้ยว่า social network มันสามารถแบบ ทำให้เราแบบเป็นขนาดนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่เจมส์ให้กำลังใจ
พี่มี่ ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ต ในอนาคตเนี้ย
คงไม่ได้ดูไปอีกนานไม่รู้จะดูอะไรตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังอินกับบอลไทยอยู่ค่ะใช่ค่ะกำลังชอบมากกำลังอินกำลังแบบอยากถ้ามีโอกาสอยากจะซื้อไปดูบอลไทยไปเชียร์บอลไทยอยู่
พี่ ครับ พี่มี่ครับขอย้อนถามถึงเรื่องบัตรหน่อยพอดีว่าบัตรสรุปว่าขายหรือว่าให้คนอื่นไปแล้วก็หรือว่าปล่อยมันว่างเปล่าไปเลย
ก็คงต้องให้คนไปค่ะ ค่ะ
พี่เจมส์ให้กำลังใจยังไงบ้างไหมคะกับเรื่องนี้
อันนั้นคือโดนหนักสุดเลยค่ะเพราะว่ามันเขาไม่ได้แค่โดนจากคนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแล้วทุกคนก็ไปรุมเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแอบเกรงใจพี่เขาเหมือนกันค่ะเพราะว่า คือเหมือนเขาคือคนที่ต้องอยู่ข้างๆเราแล้วก็เห็นเราในสภาพที่แบบ แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ
พี่เขาเข็ดไหมคะกับการซื้อบัตรหรืออะไรอย่างงี้
เขาบอกหนู <laughs> พอแล้วนะไม่ต้องลงแล้วนะ <laughs> ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วครับค่ะ
อ่ะ เปลี่ยนเรื่องพรีเวดดิ้งที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ไม่ใช่พรีเวดดิ้งค่ะเป็นการไปถ่ายแบบของนิตยสารฉบับหนึ่งซึ่งจะออกไล่เลี่ยกับช่วงงานนี้ค่ะเป็นนิตยสารค่ะเขาจ้างไปถ่าย
อ๋อแสดงว่าพรีเวดดิ้งยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ใช่พรีเวดดิ้ง ไม่มีพรีเวดดิ้งค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีอะคะพี่มี่
แต่เป็น มี่ต้องพยายามประหยัดนะช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าแบบจริงๆการแต่งงานหรือแบบสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยมี่ว่ามันต้องค่าใช้จ่ายมันสูงอะค่ะแล้วพรีเวดดิ้งสำหรับงานมี่ว่ามี่ไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะแล้วก็ มี่ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับมี่นะคะสำหรับมี่ค่ะ
แสดงว่า
ที่ไปถ่ายนี่คือถ่ายกับแฟนหรือว่า
ไปถ่ายคู่ค่ะ
หรือว่าใช้รูปจากงาน
อันนี้เขาติดต่อมาละ
ในร่วมตรงนั้นเออ
นั้นบ้าง ในงานเรา
มีขอเขาแล้วเหมือนกันแบบ
<chuckles>
ถ้าเกิดต้องใช้ขอยืมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอหนังสือออกก่อนนะคะ
หลายๆคนมองว่างานพี่มี่จะต้องแบบอลังการแน่ๆเลยอะไรอย่าง
เวอร์วังอลังการ
ไม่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 เวอร์วังเล็กๆไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อด้วยนะคะก็เดี๋ยว
งี้
แล้วพอจะบอกวันได้ไหมคะเพราะยังเงียบอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
วางฤกษ์พี่มี่
เดือนพฤศจิกายนค่ะ
วันที่
แต่เดี๋ยวพี่ๆสื่อเดี๋ยวมีเชิญอยู่แล้วค่ะค่ะ
เออ
20เท่าไหร่เอ่ย
27
ไม่ใช่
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 ต้นเดือนมันก่อนหน้านั้น
ก่อนค่ะก่อนค่ะก่อน
พี่มี่ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วคะเยอะหรือยังคะ
ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพอดีเพื่อนสนิทคือพอเพื่อนสนิทนี่ปีนี้แต่ง4คนค่ะแล้วพอชมแล้วเนี่ยวันจันทร์นี้ก็อีกคนนึงแล้วก็มีอีกงานนึงแล้วถึงจะเป็นมี่มี่ก็เลยมี่เป็นคนแบบอินกับช่วยเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะก็เลยขอเอาแรงตัวเองไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วของตัวเองแป๊บนึง จริงๆตอนแรกมี่ก็บอกเอออีกปีนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันแป๊บเดียวเองอะใช่เวลาผ่านไปเร็ว
มันจะทันไหมพี่มี่แบบพฤศจิกาแล้ว
ทันมีคนช่วยเยอะมีเพื่อนช่วยเยอะค่ะแล้วพวกที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเขาก็แบบคุณชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยแบบช่วยคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ